พี่น้องมื้อนี้สงกรานต์ สาวอ๋อยมาสวัสดีปีใหม่ไทยสงกรานต์หมอลำบอย เออนี่ล่ะคนบ่ลืมพระคุณดีบ่เคยลืมพระคุณเราดีพะแย่นี่ถึงเราสิเฒ่าปานใด ก็บ่เคยลืมเราพี่น้องมาหาเราคือเก่านั่นล่ะ
กูจะดิมึงจะไปหาไปอีก
ก็มาหาเจ้าเด้อตัว
อืม
มาสวัสดีปีใหม่ไทยแหม
เอานางเสื้อนางเลยล่ะ
อ้าวเฮียนบ่มีสิ
เสื้อนางเลย
เจ้าจักว่ามองนี่
มันชื่นบางครั้ง
มันสิงสถิตมันสถิตมองนี่จะจำได้บ่
นี่อย่าง กูจำได้อยู่
มองบ่ใจขาไฟนี่นี่
เออบอกกูลืมจ่ายค่าไฟเขามาถอดหมอกกูอยู่นี่ละเมื่อนั้น
เอาน้ำแข็ง
เออ ฮะ
สวัสดีปีใหม่ไทย
เอาอันอันนั้นตัวมาให้ไหม
อันนี้เสียวไปเพิ่น
ฮะ
เสียวไปเพิ่น
เพิ่นแม่มจังไหน น้ำแข็งใส่กูอันนี้ใส่เพิ่นจะบอก
เอา
ข้างนกข้างนกข้างหนูกับวิติลา
อยู่ดีมีแห้งได้เด้อ
คอยตับมึงแข็งขึ้นน้ำแข็งนี่เด้อ คอยลำใส่มึงแข็งคือดื้อขึ้นน้ำแข็งนี่เด้อ
จะเป็นว่าคักเนาะเอากะสิจะว่าว่าติปีใหม่
ที่อ๋อคอยตับอ่อนได้ล่ะ
เอออยู่ดีไม่แห้งตับสิได้อ้วนโอ้ยบ่แม่น อายุดีไม่แห้งอืม
อืม กะอ่าค้าขายงานมือไข่โชคให้มันได้ล่ะเด้อ
อืม สาธุ
เออขันไก่มาทางนี้ก็จะมาแวะกูดูหลายล่ะ
เป็นหยัง
กูว่ามีแนวตอนมึง ไก่มากับไก่ปุดไปเลยดอยไม่ต้องแวะเด้อ
เอ้ยขอเอิญใจเนี่ย
ถ้าเกิดมามึงมีห้างหนูข้างหนูมึงจังแวะ
เดี๋ยวขอไปเมืองก็ได้มันมีบ่ห้างนกห้างหนูอยู่นี่
บอกกูว่าเอานกจิบนกจอกกูว่าเอา
อันนี้อันนี้อันนี้เป็นพิธีพิธีได้เดินบ่นี่
นี่ปอยให้กูเบ้าซะเด้อ
ฮะ ว่า
นี่อันนี้เต็มยนบ้าน
เต็ม
อันนี้เป้าดินี่ปอย
เอาตัวแล้วแกมึงข่อยก็บ่
กูเคยได้แล้วมันเป่าอีอ่อย
โอ้ยข่อย
นี่ มึงใส่มาหาแมวมึงบอกสิมันเป่า
ข่อยบ่รู้
นี่ มึงเอามาโซ่ตีอ่อย มึงเอามาอ้างนาตี
ข่อยก็ซื้อ
มันมีตะกองนี่มึงถอดมาใส่ซื่อๆนี่นี่
โอ้ยไอ้เขาก็ซื้อมาคือกัน
นี่
เออ
ผู้ใดล่ะเห็นให้มึง
ไอ้พูดอยู่ร้านข้าวผมก็บอก
มันเป่า
มันพ่อมาจากที่นี่
เออ มาของเกี้ยนกูสิ นี่อันสิกินได้มันมีที่หาขวด
เอาแต่เรากินเพิ่งกันอะไร โอ้ย เอาเส้นมาน้ำแข็งหมดดีไอ้
ใส่ตัว
วิธีการกินแบนที่ถูกต้อง
วิธีการกินแบรนด์ใส่น้ำแข็งมัน
เอา ไอ้เจ้าก็บ่ข่อยเขาห่มเขาเงาเนาะ
เอาเขานั่งทำไมล่ะนั่งเลย
งอนกระดอกกระเดียเห็นว่าบ่ให้เขาได้เงี้ยนก็ได้ การกินที่ถูกต้องเอาเอาเอาขวดมันขึ้นมา ขวดขึ้นมา
ขึ้นไปยัง
ไปสิไปลิ้นเรากินเนี่ยมันบ่มีแก้วปอก
มันกินได้สิ
เอาแก้วปอกเออก็เข้าไปมองใดมันบ่มีมันลิ้นเขานี่กึบเลยดิ
แก้วปักสิเอาไป
โอ้ย
โอ้ยหวานคือน้ำแข็งอะไรไหนอี
แล้วเป็นยัง
แข็งที่ดี
แล้วไหนก็สิแข็งว่าของหัวยังนะซุ่มนั้น
เจ้ แข็งที่หลีอ่อย
โอ้ย ข้อยขี้เดียดเจ้า เกิดว่า
ขี้เดียดกูมาหากูแม่งหยัง
เจ้าเออข่อยมาได้อยู่แต่ข่อยบ่กินน้ำเจ้าเจ้ากินโลด อืมเป็นไง
แข็งดีน้ำแข็งไง
จักตะวันนะเออ
โอ้ยมึงจะว่าขี้เดียดกูหยังแค่ก็ปลาสมเนาอยู่ตัว
เฮ้ยบ่เนาบ่เนาเราต้องปลารด
ปลารถไทย
ปลารดใครรายการ
ปลารถไทยไรกะ